สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งเพชรแกงหน่อไม้ อ่ะสิตำบักพริกกับข้าวเบื่อแล้วจ้ะ ตำบักพริกกับข้าวเบื่อเดี๋ยวเพชรจะเอาลงไปค้นก่อน เพชรจะเอาลงไปค้นก่อนนะคะพี่น้องให้มันนั่น ให้มันอันนี้ไหมให้มันเป็นอัน เนื้อเดียวกันก่อน อันหน่อไม้ เพชรต้ม เพชรอันปอกแล้วเมื่อเช้านี้เพชรก็ต้มค่ะพี่น้องจ๋านี่ แล้วเพชรก็สิใส่เห็ดเผึ่งที่เพชรที่เพชรอ่าต้มแล้วไหมคะพี่น้องนี่ นี่ แต่ว่าเพชรบ่ใส่เบิดหรอกค่ะ เพชรก็สิใส่ลงไป จักหน่อย นี่ ใส่เห็ดเผึ่ง แกงไว้ให้ตาหน่อยกิน เที่ยงแต่ว่าคือที่บ่ได้เฮ็ดงานอีกหลายมื้อพี่น้องเอ้ยอัน ไทบ้านเพิ่นเสีย เพิ่นตาย บ่ได้เฮ็ดงานแต่บ่มีรายได้เอากินแต่เห็ดนี่ละ ใส่ส่ำนี้แล้วค่ะนี่ บ่ต้องใส่หลาย แกง หน่อไม้ใส่เห็ดเผิ่งทาม เดี๋ยวเพชรก็สิจุดไฟนะคะ ใส่อีกจักหน่อยก็นะ ใส่ดอกเถาๆมัน ดอกนุ่มๆเอาไว้ถ้า เอาไว้ถ้าแกง เพชรก็สิจุดไฟเลย ไปเลยเดี๋ยวให้มันเดือด แล้วเราก็สิปรุงเครื่องนะคะพี่น้อง เพียเก็บผักขามา มันเดือดก่อน ผักขาเพียบ่ใส่หลายนะคะพี่น้องค่ะเพียสิใส่ซ้ำนี่พวกนี้ผักขา ชะอมใส่ไม่เยอะเดี๋ยวเพียจะไปเก็บผักอีตูในสวนมาใส่นะคะเดี๋ยวไป ไปดูตอนมันเดือดด้วยกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง นี่เพชรได้ผักขาในสวนของเพชรเองจ้ะผักขากับผักอีตูในสวนของเพชรที่เฮาปลูกละค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละ อาที่เอามาใส่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ หม้อของเขาก็เริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวให้เดือดดีๆก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้เดือดแบบเต็มที่ก่อน ตูดหม้อมาอีกก่อน ฟองอันนี้มันเป็นฟองอ่า ฟองของเอ่ออีหยังนะ ของน้ำยานางนะคะพี่น้องนี่ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่ ใส่เห็ดตับเต่า ให้มันเดือดอีกจักหน่อยก่อนจ้ะ คนก่อน ข้าวคั่วข้าวเบื่อมันที่ไปติดก้นหม้อเนาะค่ะพี่น้องอย่าว่าเพียคนดูเด้อ ก็คนดูนั่นละแต่ว่าพี่ย่านข้าวเบื่อมันไปติดก้นหม้อเพียก็เลยคน แต่บัดนี้ยังติดอยู่ บื้อ แกงหน่อไม้ ยั่วๆจ้า เดี๋ยวเราจะปรุงเครื่องกันเลยนะคะเดี๋ยวก็สิใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาร้า แล้วแต่คนมักใส่นัวบ่นัวเด้อ ซิมเบิง ถ้ามันบ่นัวก็เติมน้ำปลา ซิมเบิงก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมันเข้ากันก่อน ชิมดูก่อน อืม หยอดน้ำปลาลงไปจักหน่อย เพชรบ่ปรุงหยังหลายเด้เพชรเพชรปรุงส่ำนี้ล่ะ มา หลังจากที่มันเดือดมันเฮาปรุงเฮาปรุงเครื่องไปสักพักแล้วเฮาก็ปล่อยให้เดือดสักพักนะคะพี่น้องคะแล้วเฮาก็สิมาใส่ผักกันเลยค่ะผักที่เฮาเตรียมไว้นี่ล่ะ ใส่ผักไปเลย พี่น้อง แกงหน่อไม้ ใส่ผักขาใส่ผักอีตู ถ้าผู้ใดมีอั่น บักเขืออิหยังก็ใส่ไปนำก็ได้เด้อพี่น้อง นี่แหละแล้วเราก็จะปิดไฟ อืม ตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องจ๋า แกงหน่อไม้ใส่ เห็ดผึ้ง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ้งเออซิมเบิ่งอีกก่อน แซ่บปะยังปิดฝาไว้ค่ะรอ สามีมากิน หลังจากนี้ไปสิพาไปชมสวนอีกก่อนจักหน่อยเนาะค่ะ มื้อนี้แดดดีแท้ๆ พาชมสวนจักหน่อย เอ้ยผักปังผักปังเด้นี่จ้ะผักปังต้นบักพริก ผักหอมเปรย์ต้นบักพริกขิง บักฮุ่งเอ้ย อันนี้ก็เป็นผักขาผักขาแตกดีดีจ้ะพี่น้องจ๋า ผักขาแตกดีคักจ้ะเบิ่งดอกกุนายตื่นสายข่อย กำลังแตกเดี๋ยวข่อยสิยาย ยายซื้อมาต้นหนึ่งยี่สิบห้าบาทยายไปแล้วยายแล้วรอบนึงอันนี้สิยายอีกรอบสอง ดอกคุณนายตื่นสาย อันนี้ต้นแก้ว เห็นบ่ มองใดที่มันบ่ขึ้นนี่ก็ไก่จิก ไก่มันมาจิกของเพชรเลยเพชรก็เลย ปล่อยไหมคะพี่น้องปล่อยบ่บ่เอามาแต้ม บ่เอามาใส่อีก ให้มันหนีก่อน ให้มัน ซุ่มนี่มันใหญ่ก่อน แต่ว่าหม้องนี้ รอบนี้อาจสิบ่ค่อยงาม แต่ว่าฝั่งพุ่นงาม เพราะว่ามันอยู่ในฮ่ม มันอยู่ในฮ่มแล้วมันอยู่ใกล้คน เบิ่งบักเขือ บักเขือกำลังแตกงามพี่น้องจ้า บักเขือเปราะ ต้นอยู่หม่องต้นกล้วยก็งาม ต้นบักกูดเพ ติดหือไปบุ ได้กินบ่น้อเนาะพี่น้อง นี่ต้นผักอีตูเพมาเก็บเอาผักอีตูอยู่หม่องหันเพปลูกไปดกมาแต่บ้านยาดกมาแต่นาญาแต่ว่าของเจ้าของหัน นี่ของเจ้าของบ่ทันได้ นี่เท่าใด นี่ของเพมันจะเป็นเอ็กซีอยู่ มันหนาโพดมั้งเนาะ เขาต้องใหญ่มัน แต่ว่าต้นกล้าจังซี่อยู่ใหญ่บ่ทันได้ได้ดอก ใหญ่มันนี่มันนี่เลยแหละ บ่ติดเลยแหละเป็นรากแก้วอยู่จั่งซี้ ต้นบักหุ่งเหลืออีกบ่กี่ต้นดอก เดี๋ยวก็สิย้ายออกไปจากพี่น้องจ๋า ปลูกหยังหนานี่ละมันจังบ่ค่อยได้รดน้ำ รดมือเว้นมือก็ได้คันฝนบ่ตกแต่ถ้าคันฝนตกก็เบิ่งแพเอาผักแพมาปลูกเบิ่ง เบิ่งมันสิขึ้นให้บ่แพเอามาเสียบไว้แต่ถ้าหากมันติดแล้วมันก็สิขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องขนาดอันนี้มันยังขึ้นนี่ ต้นโหระพานี่มาจากร้านก๋วยเตี๋ยวเด้นี่พี่น้อง เดี๋ยวเพชรก็เลยเอามาปักนี่โอ้ยหักซ้ำหังเอ้ย นี่เพชรเอามาจากร้านก๋วยเตี๋ยวที่เพิ่นแถมก๋วยเตี๋ยวแหมเพชรก็เลยเอามาปักไว้ เพชรก็บ่คิดว่ามันสิติดดอกมันแค่ผัดติด นี่ผักปัง ผักปังเพชรมีหลายหลายต้นโอ้ยเบิ่งยุงลายกัดเพชรอือ อือ สวนครัวสวนผักน้อยๆไว้ถ่ายเก็บกิน ผักอีตูกะเพรา อิหยังซี้ละเนาะพี่น้องเนาะพอได้แต่ได้เก็บกินพอแต่ได้บ่ซื้อเพิ่น มันก็คือความสุขของผู้เฒ่าอย่างหนึ่งเด้พี่น้อง แม่นถ้าเฮาอายุหลายแล้วเฮาก็สิเฮาสิมีความสุขกับพวกจั่งซี้แหมเฮาสิมีความสุขกับพวกเอ่อต้นไม้พวกหยังซี้แหมแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นวัยนี้เพิ่นก็สิมีความสุขกับเรื่องกินเรื่องเที่ยวเนาะจ้ะพี่น้องเรื่องพบปะเพื่อนฝูงแต่ว่าพอเข้าวัยสี่สิบคือเฮานี่สี่สิบกว่านี่ สิคิดอยาก แยงต้นไม้แยงลูกแยงหลานแยงต้นไม้ เบิ่งต้นไม้ว่าเฮาปลูกแล้วมันขึ้นบ่อิหยังซี้เนาะพี่น้องมันสิเป็นตามวัยตามสเต็ปของมันเนาะจ้ะ มันก็เป็นตามวัยตามช่วงของอายุล่ะค่ะ จ้ะช่วง ช่วงอายุยี่สิบต้นๆก็สิติดหมู่ติดพวกมัก เล่นมักเที่ยว ช่วงอายุสามสิบขึ้นมาก็สิอยากรู้จักเก็บจักกำ อยากมีลูกก็สิอยากเฮ็ดเพื่อลูกเพื่อเต้าจั่งซี้แหละช่วงสี่สิบก็สิมีบั้นปลายชีวิต สี่สิบกว่าสิมาหาห้าสิบนี่ก็สิมีความสุขกับต้นไม้ต้นไหล เฮ็ดหยังก็มีความสุขเล็กๆน้อยๆเฮ็ดงานบ้านงานเรือนจั่งซี้แหละเนาะพี่น้องมันความสุขของแต่ละช่วงวัยนี่มันต่างกัน สี่สิบนี่คือช่วงขวนขวายหาทำมาหากิน กลับมาบ้านมาเห็นต้นไม้เห็นต้นไรก็มีความสุขยิ้มได้ เนาะค่ะไปะคลิปนี้ก็ไปก่อนเนาะค่ะ คลิปนี้ก็มาแกงหน่อไม้ไว้ให้ตาหน่อยกินจ้า เดี๋ยวตาหน่อยมาไปกินข้าวนำตาหน่อยเนาะค่ะ สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องจ้า